เป็นมะละกอตัวผู้ที่ผมกะว่าจะตัดทิ้งนะครับ แต่ทีนี้เราก็เลยลองตอกลิ่มดู แล้วก็ปรากฏว่ามันออกผลนะครับ แล้วก็ออกเยอะมากด้วย อันนี้เป็นต้นเดิมที่ผมทำคลิปรอบก่อนนะครับ ซึ่งนี่ก็คือลิ่มนะครับที่เราตอกไว้ ลูกของมันดกมากนะครับ แล้วก็ตอนนั้นผมกำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันจะลูกโตได้สักแค่ไหนนะครับ ทีนี้มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูนี่นะครับ ลูกเขาจะใหญ่แล้วก็โตนะครับ โตมากๆเลย ทีนี้มันจะมีข้อข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผลของมะละกอลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะจะมีก้านที่มันยาวเห็นไหมครับ ก้านที่ยาวมากๆ แล้วก็มันมักจะมีก้านที่หัก ผมจะให้ดูนี่นะครับ ครับเห็นไหมครับ จะมีก้านที่หักแล้วก็ของผมเนี่ยมันจะมีลูกที่มันหล่นออกมาหลายลูกแล้วนะครับเนี่ยเนื่องจากว่าก้านมันยาวนะครับ แล้วก็ลูกมันโตนะครับ มารับน้ำหนักไม่ไหวก้านมันก็จะหัก ลักษณะก้านเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ เห็นไหมครับ อย่างตัวนี้ก็ใกล้จะขาดละนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะขาดละ ถ้าเราขึ้นได้บางทีอาจจะต้องได้มีการผูกผูกโยงเชือกไว้นะครับ ป้องกันไม่ให้ลูกมันหล่นนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีมะละกอต้นผู้นะครับ ก็จะเพิ่งตัดทิ้งนะครับ ให้ตอกลิ่มแล้วก็ปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับ เสียดายนะ เพราะว่าเขาสามารถออกลูกได้เหมือนกันมะละกอเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ก็เหมาะที่จะปลูกสำหรับใครที่พอมีพื้นที่ในบ้านนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อที่บ้านของเรานี่ก็จะมีมะละกอหลายต้น แล้วก็ได้กินลูกสุกนะครับ แล้วก็ลูกดิบก็เอาไว้ตำแม่บ้านแล้วก็ลูกๆนี่ชอบส้มตำกัน วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เขาทำกับข้าวกินกัน เพราะว่าปลูกไว้ก็ได้ประโยชน์นะครับสำหรับพ่อบ้านทั้งหลายนะครับ แล้วก็มะละกอต้นผู้อย่าเพิ่งตัดทิ้ง ให้ลองตอกลิ่ม แล้วก็ปล่อยให้เขาเติบโตสักระยะหนึ่งนะครับ รับรองว่าผลที่ออกมาเนี่ย มันได้ผลที่ดีนะครับ ลูกใหญ่ลูกโตไม่แพ้กับมะละกอพันธุ์ตัวเมียเลยนะดูนี่เห็นไหมโตมากเลยครับเห็นไหมครับอันนี้ฝ่ามือผมนะครับ เต็มอุ้งมือเลยนะลูกหนักเลยนะครับ ทีแรกผมก็นึกว่ามันจะลูกเบาๆนะเอาไปมาลูกหนักมากนะครับนี่กำลังดูว่าจะปล่อยให้กินสุกจะมันจะมันจะรับน้ำหนักได้ไหมอาจจะต้องได้หาเชือกฟางนะครับ มาผูกไว้ ไม่งั้นก็อาจจะหล่นก่อนนะฝากติดตามกับคลิปหน้านะครับ มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต เกี่ยวข้องกับรูปแบบครอบครัวก็จะมาเล่ากันนะครับ ช่องนี้ก็จะมีเนื้อหาสาระหลายๆเรื่องปนกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ